ต่อมาสุดท้ายเลยคุณผู้ชมอยากให้มาดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือไฮไลท์ของเรา ซึ่งลูกค้าเขา request ลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้ระแนงเลยอยากได้แบบเป็น loft ๆแบบผู้ดีผู้ดี ก็คือเราก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้น เอาเป็นเหล็กหุนตันเลย อันนี้คือเหล็กหุนตันนะครับ ราคาจะค่อนข้างแพงคุณผู้ชม เหล็กหุนตันอันนี้นะครับ จะเล็กกว่านิ้วคูณนิ้ว นิ้วคูณนิ้วก็คือนี่นิ้วคูณนิ้วคืออันนี้ นิ้วคูณนิ้วคืออันนี้จะใหญ่กว่าเห็นไหมอันนี้คือนิ้วคูณนิ้ว เหล็กหุนตันเนี่ยเขาจะใช้ส่วนมากใช้ทำเหล็กดัดกันนะครับ แต่อันนี้ต้องบอกว่าเราเอามาทำเป็นระแนงบางตา ตรงนี้ทำยากมาก สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเวิร์ฟรามคำแหงวงแหวนหลังนี้เลย หมู่บ้านเวิร์ฟนะครับเป็นในเครือของ เอส ซี Estate นะครับหมู่บ้านเวิร์ฟเนี่ยต้องบอกว่าเราไปทำแล้วหลายโครงการหลายหลังนะหมู่บ้านนี้นะครับเป็นลักษณะทาวน์โฮมสองชั้น แล้วก็การตกแต่งดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นสมัยใหม่เลยนะครับตรงนี้เป็นเวิร์ฟรูปแบบใหม่แล้วกัน ก็ด้วยเฉดด้วยโทนด้วย mood เนี่ยของเขาเป็นสไตล์แบบเข้มๆดุๆนิดนึงนะครับด้วยเฟรมอลูมิเนียมที่เป็นสีดำเนี่ยเราเลยแนะนำให้กับคุณลูกค้าว่าต่อเติมหลังคาหน้าบ้านเป็นสีดำด้านไปเลยนะครับซึ่งจะตัดกับแผ่นที่มุงหลังคาก็คือแผ่นไวนิลนะแผ่นไวนิลเนี่ยเราทำไปแล้วหลายต่อหลายหลังนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับไวนิลที่เราใช้เป็นไวนิลตราภูเขายี่ห้อนี้นะครับของเขาคุณภาพค่อนข้างสูงแล้วก็ราคาจะแพงกว่าเจ้าอื่นด้วยนะครับแต่เราเลือกใช้เจ้านี้เพราะว่าเราอยากให้หลังคาลูกค้าเนี่ยอยู่กับบ้านไปนานๆนะปัจจุบันนะครับราคาไวนิลปรับตัวสูงมากหลายๆเจ้าผู้รับเหมาหลายๆที่มีการปรับราคาขึ้นต่อตารางเมตรค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยตอนนี้ที่ผมออกอากาศเป็นวันอ่าวันที่ประมาณ เจ็ดแปด เนี่ยครับของมิถุนายนปี หกห้า ดังนั้นเนี่ยยังมีโควต้าที่ยังเหลือหลังคาไวนิลอยู่ถ้าไงรีบติดต่อกันเข้ามานะครับหลังคาตรงนี้นะครับลักษณะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับเหล็กหกบนเหล็กสี่ล่าง turn กันสองชั้นตีกรอบล้อมรอบเลยคุณผู้ชมนะซึ่งเราจะใช้เหล็กตรงนี้ในการซ่อนแผ่นหลังคานะครับทีนี้คนผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าหลังคาของเราเนี่ยทำจากวัสดุอะไรเว้นแต่นะครับมองจากชั้นสองลงมาถึงจะรู้หรือมองใต้ท้องหลังคาขึ้นรู้นะครับตรงนี้นะครับลักษณะของแผ่นหลังคาเราใช้หลังคาไวนิลซึ่งตัวแผ่นหลังคาเนี่ยจะกันความร้อนได้ดีนะครับเป็นสีขาวๆตัดกับเหล็กดำด้านนะครับก็ให้ความสวยงามที่ไปในรูปแบบหนึ่งนะครับหลังคาไวนิลเนี่ยเป็นแผ่นวัสดุถ้าเป็นแผ่นทึบแสงเนี่ยจะแพงกว่าเมทัลชีทประมาณเท่าตัวเลยนะครับแล้วก็จะแพงกว่าพวกไฟเบอร์กลาสแพงกว่าอย่างอื่นด้วยนะอายุการใช้งานของเขาเนี่ยจะค่อนข้างนานนะครับเนื่องจากนะครับถ้าเป็นแผ่นเมทัลชีทเนี่ยจะเป็นลักษณะของสกรูยิงลงไปในแผ่นนะครับสกรูยิงไปตรงนี้จะมีจุกยางนะครับคอยกันน้ำซึมแต่จุกยางตรงนี้จะมีโอกาสเสื่อมสภาพประมาณสักห้าปีหกปีขึ้นไปมันอาจจะเสื่อมนะครับถ้าโดนแดดบ่อยโดนฝนบ่อยตรงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเป็นไวนิลเนี่ยเขาเป็นลักษณะของลิ้นนะครับเวลายิงน็อตลงไปแล้วเขาจะตีลิ้นเข้าไปประกบ ปิดหัวน็อตจะไม่เห็นหัวน็อตเลยนะฮะตรงนี้คือข้อดีของแผ่นไวนิลจะอายุการใช้งานจะนานกว่า ถ้าเป็นเรื่องของการรั่วซึมนะครับแผ่นไวนิลจะค่อนข้างดีกว่านะครับในส่วนต่อมาคุณผู้ชมลักษณะของแผ่นนะครับดูจากใต้ท้องเลยนะครับเราจะไม่ต้องทำฝ้าเลยนะครับซึ่งแผ่นตรงนี้นะครับจะมีการต่อแผ่นเนี่ยที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าจะมีระยะของแผ่นแล้วก็รอยต่อเนี่ยจะมองแทบไม่ค่อยเห็นเลยจะเป็นเส้นเล็กๆเองนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราไม่ต้องทำฝ้าก็สวยงามได้นะครับรูปแบบโครงด้านบนนะครับเราใช้เป็นแปคู่นะครับระยะของแปเนี่ยห่างกันประมาณห้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็ใช้เป็นคู่ระยะห่างระหว่างคู่อยู่ที่ประมาณไม่เกินห้าสิบเซนนะครับเราทำหลายๆคู่เพื่อที่จะหนึ่งเลยเพิ่มความแข็งแรงสองนะครับเพิ่มความสวยงามตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเราทำไปหลายหลังหลายหลังมากๆแล้วก็เห็นหลายๆโครงการที่ผมไปเจอเนี่ยก็จะมีการทำลักษณะแบบเราเนี่ยในส่วนของตรงนี้นะครับมีลูกค้าเอาไปทำค่อนข้างเยอะนะครับมีท่านผู้ชมเอาไปทำก็เยอะเหมือนกันแปรคู่เนี่ยเวลาเดิน service พวกนี้มันก็จะเดินได้ดีกว่าเดินได้ง่ายกว่านะครับรับน้ำหนักได้ดีกว่าแล้วก็ข้างล่างมองขึ้นไปก็จะเกิดความสวยงามด้วยนะครับ ไฟกล่องตรงนี้นะครับเราเลือกใช้ไฟกล่องดาวไลท์สีดำนะครับเข้ากับโครงหลังคาเลยตรงนี้ match กันมากๆแล้วในการเดินท่อไฟนะครับเราใช้ลักษณะของท่อกลมขาวนะท่อกลมขาวตรงนี้นะครับเราจะมีกล่องพักสายไฟด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นการ service ได้ขันน็อตเปิด service ได้นะครับตรงนี้มีจุดพักสายไฟนะครับทั้งหมดสามจุดเลยแล้วก็โยงเข้ามาที่กล่องไฟตรงนี้นะครับกล่องไฟตรงนี้นะครับเราทำการเชื่อมนะครับติดตั้งนะครับจากนี่เลยนะครับนี่เห็นไหมครับมีปลั๊กมีสวิตช์มานะครับสามารถทำแยกสวิตช์ปิดเปิดได้ด้วยนะครับแนะนำประมาณนี้นะครับกล่องไฟเนี่ยระยะห่างระหว่างกล่องเนี่ยประมาณสักไม่เกินสองเมตรกำลังดีนะครับเพราะว่ากล่องไฟอันนี้มันไม่เหมือนกับไฟซาลาเปาที่มันจะฟุ้งนะครับแต่ไฟนี้มันจะส่องลงล่างตรงๆนะถ้าติดน้อยจนเกินไปถ้าติดดวงเดียวเนี่ยมันไม่สว่างแน่นอนเพราะว่ามันจะสว่างแค่บริเวณตรงนี้ถ้าติดสามดวงกำลังดีหรือถ้าติดสี่ดวงสี่มุมสำหรับทาวน์โฮมกำลังสวยงามเลยแนะนำประมาณนี้นะครับ ต่อมานะคุณผู้ชมอันนั้นก็คือเสาแผงนะครับเสาแผงเนี่ยอยู่ที่การดีไซน์อยู่ที่ความชอบเลยบางคนชอบใหญ่ๆบางคนชอบเล็กๆนะครับอันนี้ก็คือเราใช้สี่คูณสองนะครับเราวิ่งหน้าใหญ่ออกข้างนอกนะครับแล้วก็ใช้นิ้วคูณนิ้วนะครับสี่ต้นข้างในนะครับตรงนี้ก็ให้อารมณ์ความรู้สึกที่แบบมันดูไม่เทอะทะจนเกินไปดูโปร่งดูโล่งมองทะลุผ่านแล้วสบายตาที่สำคัญคือเสาแผงเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ดีกว่าเสาเดี่ยวนะครับเสาแผงเรามีเสาแผงคู่ข้างหน้านะครับสองชุดนะเรายังมีท่อระบายรางน้ำนะครับซึ่งท่อระบายรางน้ำของเราเนี่ยนะครับใช้ลักษณะเป็นท่อ พี วี ซี แล้วก็ทาด้วยสีดำด้านนะต่อออกจากรางน้ำสแตนเลสลงมาด้านล่างเลยท่อ พี วี ซี เราใช้ขนาดสามนิ้วนะครับระบายถึงสองจุดด้วยกันคุณซ้ายขวาเลยตรงนี้แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าลูกค้าอยากทาสีหรือเปล่าไม่ทาก็ได้ทาก็ได้อ่าแล้วแต่ความชอบแล้วกัน request กันเข้ามาได้ แต่หลังนี้นะครับไฮไลท์ของเขาเนี่ยที่เด็ดๆเลยก็คือเขาเลือกใช้เสาเดี่ยวข้างหลังนะครับเป็นสี่คูณสี่ซึ่งเป็นเสาเดี่ยวขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีความแข็งแรงมากๆตั้งเสาแยกระหว่างตัวบ้านนะครับทั้งหมดสองฝั่งตรงนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมมาดูฝั่งนี้ก็ได้ใกล้ๆนะครับเสาเดี่ยวเนี่ยลักษณะตรงนี้คือเสาที่ไปรับโครงหลังคาใช่ไหมตรงนี้เป็นผนังตัวบ้านคุณผู้ชมอ่ะมาดูร่องนี้ครับคุณจะเห็นเลยนะครับว่าจะมีร่องแยกกันตรงนี้คือฝั่งตัวบ้านนี่คือฝั่งโครงหลังคานะครับเสาเดี่ยวตรงนี้จะทำให้หลังคาเนี่ยไม่ดึงตัวบ้านนะครับโครงอาเสด้านบนเนี่ยเรามีการยิงเหล็กชนกับตัวบ้านนะครับแต่เหล็กตรงนี้นะครับจะถูกรับน้ำหนักด้วยเสาสี่คูณสี่ดังนั้นเนี่ยโครงหลังคาเนี่ยมันจะตั้งทั้งหมดสี่มุมนะครับจะมีเสาเดี่ยวด้านหลังแล้วก็จะมีเสาแผงด้านหน้าเป็นเสาแผงคู่นะครับพอสี่มุมสี่ทิศทางอย่างนี้ นะครับเวลายืนมายืนด้วยตัวของมันเองได้นะครับดังนั้นแนะนำประมาณนี้นะครับอย่าเอาไปเกี่ยวกับตัวบ้านโดยที่ไม่มีเสาเดี่ยวนะ ต่อมาสุดท้ายเลยคุณผู้ชมอยากให้มาดูตรงนี้นะครับอันนี้คือไฮไลท์ของเราซึ่งลูกค้าเขา request ลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้ระแนงเลยอยากได้แบบเป็น loft ๆแบบผู้ดีผู้ดีก็คือเราก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้น เอาเป็นเหล็กหุนตันเลยอันนี้คือเหล็กหุนตันนะครับราคาจะค่อนข้างแพงคุณผู้ชมเหล็กหุนตันอันนี้นะครับจะเล็กกว่านิ้วคูณนิ้วนิ้วคูณนิ้วก็คือนี่นิ้วคูณนิ้วคืออันนี้นิ้วคูณนิ้วคือนี้จะใหญ่กว่าเห็นไหมอันนี้คือนิ้วคูณนิ้วเหล็กหุนตันเนี่ยเขาจะใช้ส่วนมากใช้ทำเหล็กดัดกันนะครับแต่อันนี้ต้องบอกว่าเราเอามาทำเป็นระแนงบางตาตรงนี้ทำยากมากเวลาเชื่อมเนี่ยเราก็ต้องเชื่อมทีละเส้นเพราะว่าเส้นเล็กมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือระยะเว้นเนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างเล็กเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยเล็กอยู่แล้วในการทาสีในร่องพวกนี้จะทายากมากๆเลยคุณผู้ชมเหล็กหุนตันจะแพงกว่าเหล็กนิ้วนี่แพงกว่าอันนี้มันโปร่งอันนี้ตันราคาจะแพงกว่าแข็งแรงกว่าเรื่องความแข็งแรงของเขาไม่ต้องห่วงแต่เรื่องความสวยงามคุณผู้ชมดูสิอันนี้คือให้อารมณ์แบบอีกอย่างนึงนะคนละเรื่องเลยนะคือให้ความแบบโมเดิร์นมากๆแล้วก็ให้ความเรียบง่ายเรียบหรูมากๆนะครับตรงนี้ราคาจะสูงกว่าเหล็กทั่วไปนะครับต้องบอกว่าสวยจริงๆแล้วก็คุณลูกค้าก็ถูกใจมากๆเลยนะครับถ้าสนใจจริงๆนะครับลองติดต่อมาได้สำหรับระแนงเหล็กหุนตันนะครับตอนนี้ได้รับความนิยมมีลูกค้าเคยดูที่เราโพสต์ในแฟนเพจนะครับใน Facebook เนี่ยก็ request กันมาหลายหลังแล้วนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับต้องบอกว่าหลังนี้เสร็จไปแล้วประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนเพิ่งเข้ามาถ่ายนะครับเพิ่งมีโอกาสท่านเจ้าของบ้านก็ยังไม่ได้อยู่ด้วยนะครับก็ถือโอกาสฤกษ์งามยามดีเข้ามาถ่ายยังมีปูกระเบื้องหน้าบ้านอันนี้ปูกระเบื้องหน้าบ้านเป็นกระเบื้องแบบพิเศษเลยนะสวยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกคลิปหนึ่งแล้วก็หลังบ้านเดี๋ยวจะพาเข้ามาดูก่อนหลังบ้านเนี้ยห้องครัวเสร็จไปแล้วประมาณ สามสี่ เดือนผ่านพายุฝนมาแล้วหลายลูกตอนนี้เดือนมิถุนาก็ต้องบอกว่าตั้งแต่พฤษภาก็คือหน้าฝนแล้วผ่านฝนมาแล้วยังไม่มีน้ำรั่วเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปชมแบบแวบๆก่อนตามมาครับ ก่อนจะไปหลังบ้านคุณผู้ชมต้องบอกว่าในนี้ร้องว้าวเลยนะครับคุณลูกค้าของเรานะครับทำการ built-in นะครับเป็นผนังติดตั้งทีวีเนี่ยโอ้โหแบบผมยังชอบเลยสวยมากๆเลยครับตัดด้วยสเตนเลสเขาเรียกว่าไม่ใช่สี rose gold สวยงามกุด้วยอ่าแลมิเนตนะครับลายหินอ่อนแล้วก็ปูกระเบื้องพื้นในบ้านใหม่หมดคุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกว่าอยากจะพาคุณลูกค้าออกรายการงบบานปลายนะครับ <laughs> เหมือนบ้านผมเนี่ยชื่อว่ารายการงบบานปลายบ้านตัวเองเลยนะย้อนไปดูได้นะครับรายการงบบานปลายมีหลาย อี พี มากๆต้องบอกว่าผมลื้อทุบลื้อทุบทำสนุกสนานทำมาปีนึงยังไม่ได้อยู่เลยทุกวันนี้นะครับ <laughs> และไฮไลท์นะครับจะอยู่หลังบ้านคุณผู้ชม ต้องบอกว่าหลังบ้านคุณลูกค้าของเราก็จัดพรีเมียมจริงๆเลยนะครับด้วยลักษณะตั้งแต่พื้นเลยพื้นนี่ใช้กระเบื้อง หกสิบคูณหกสิบ เงาวับเลยนะฮะสวยงามเคาน์เตอร์ครัวนี่ก็ต้องบอกว่าดำเป็น dark tone เลยคุณผู้ชม และที่สำคัญก็คือเขาไม่ได้แบบตามสไตล์คนอื่นนะนี่เขา drop เคาน์เตอร์ครัวทำเป็นเตาแก๊สที่แบบน็อกดาวน์ยกได้นะครับหลังนี้จัดเต็มจริงเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายให้ดูสำหรับห้องครัวหลังนี้นะฮะอย่าลืมติดตามกันนะครับพรีเมียมสุดๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับงานหลังคาหน้าบ้านถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยคอมเมนต์เยอะๆเลยนะผมชอบการคอมเมนต์ลูกค้าเก่าๆลูกค้าใหม่ๆคอมเมนต์ได้เลยดีไม่ดีคอมเมนต์ติชมกันตอนนี้เราอยากพัฒนาองค์กรนะครับสำหรับลูกค้าเก่าที่เสร็จไปแล้วส่งมอบงานไปแล้วช่วงหน้าฝนแบบนี้มีฝนตกเยอะบ้านใครหลังคาน้ำรั่วเรารับประกันให้หนึ่งปีเต็มอย่าลืมนะติดต่อเข้ามาได้สำหรับหลังการขาย add ไลน์เลย เอส ที Care ดูแลคุณหนึ่งปีเต็มนะครับ add ไลน์ เอส ที Care ถ้า add ไลน์ เอส ที Care ไม่เป็นใช้ไลน์อันเดิมเลยคุณลูกค้านี่คือลูกค้าเก่านะใช้ไลน์อันเดิมที่ติดต่อมาทำงานแล้วจะมีด้านล่างเขียนว่า เอส ที Care กดคลิกเข้าไปแล้วก็จะมี add ไลน์อัตโนมัติสามารถติดต่อซ่อมหลังการขายได้นะครับรับประกันดูแลเอาใจใส่คุณลูกค้าทุกคนเลยนะครับสำหรับหน้าฝนเราไม่อยากให้บ้านลูกค้าคุณเสียหายเราดูแลให้คุณหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าเก่าและสำหรับลูกค้าใหม่ถ้าอยากต่อเติมหรือสอบถามราคาก่อนก็ได้ add ไลน์เลย at stcon นะครับถ้า add ไลน์ไม่เป็นโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมหวังว่าจะได้เป็นลูกค้ากันนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ